พัด ทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
มันก็แน่อยู่แล้วดิ สำหรับน้าผมทำอะไรก็ไม่ดีอยู่แล้ว
นี่พัดหาว่าน้าจับผิดเหรอ
แล้วใช่ไหมล่ะ
นี่พัดพูดแบบนี้ได้ยังไง พัดเดินหนีผู้ใหญ่แบบนี้ได้ยังไง นี่น้ายังพูดไม่จบเลยนะ หันมาฟังกันก่อนสิ เสียมารยาทมากเลยรู้ไหมพัด
แล้วน้าเจ้าอะไรอีกอะ
ก็แค่รับสายแค่นี้เองมันยากเหรอพัด
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น ฮะ
ก็ลูกชายพี่ไงคะกลับบ้านดึกก็ไม่โทรมาบอกโทรไปก็ไม่รับสายอีกอะ แล้วนี่พอกลับถึงบ้านนะคะถามว่าไปไหนมาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแบบนี้มันใช้ได้ไหมคะพี่ทิน
อ้าวพัด ทำไมถึงทำแบบนี้
ก็ตอนอยู่กับแม่ไม่เห็นต้องทำ แม่ไม่เห็นจะมีปัญหาเลย
แต่ที่นี่มันเป็นบ้านของฉันเธอก็ต้องทำตามกฎของฉัน จะกลับบ้านกี่โมงก็ต้องบอกกันสิไม่ใช่ให้ผู้ใหญ่รอแบบนี้เข้าใจไหม
แค่ใจเย็น พัดเขาน่าจะเข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นไรนะนะ
เข้าใจตรงไหนคะพี่ทิน
ไม่เป็นไรพ่อ
ใจเย็นใจ
ให้นาเขาพูดมา จะได้รู้ว่าเขาคิดอะไร
นี่เธออย่ามาใช้วิธีจิตวิทยาแบบแม่เธอที่นี่นะ
นาก็อย่ามาพูดถึงแม่ผม
เฮ้ยเฮ้ย
แม่เขาไม่เกี่ยว
ทำไมอ่ะ ก็แม่เธอสอนให้เธอดื้อด้านเถียงคำไม่ตกฟากแบบนี้ไงล่ะ หรือจริงๆแล้วเคสควรจะด่าแม่มากกว่าเด็กคะ
ผมบอกว่าอย่าพูดถึงแม่ผม
นี่เธอกล้าตวาดฉันเหรอ
ก็พูดถึงแม่ผมทำไมอ่ะ
เฮ้ยพอพอหยุดหยุดก้าวแล้วพอแล้วเราเด็กอยู่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้ขอโทษนะเคสเดี๋ยวนี้
ผมไม่ขอโทษ
พัด
น้าเขาต้องขอโทษผมผมถึงจะขอโทษ
ทำไมฉันต้องขอโทษเธอด้วย
ก็เท่าเทียมไง ผมว่านะผมก็ขอโทษแต่น้าว่าแม่ผมอะน้าก็ต้องขอโทษเหมือนกัน
นี่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าฉันมีศักดิ์เป็นแม่เธอเหมือนกัน
น้ามันก็แค่ผู้หญิงที่แย่งพ่อมาจากพวกเรา
เฮ้ย
น้าไม่ใช่แม่
เฮ้ยพ่อหยุด หยุด ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ไม่ ผมบอกแล้วไงว่าเขาต้องขอโทษผมขอโทษ
พ่อสั่งให้ขอโทษขอโทษเดี๋ยวนี้
ผมไม่ขอโทษ
ขอโทษ
ไม่
ขอโทษ พัดพัดเดี๋ยวก่อนพัด
พี่ทิน